ก็ฝากไปยังคุณผู้ชมนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัย
อยากให้รีบดำเนินการนะครับ
อยากให้รีบดำเนินการ
เดี๋ยวน้ำลดแล้วเนี่ยแล้วท่านบอกว่าท่านลืมบ้างอะไรบ้างก็จะจะมีปัญหาตามมา
สุดท้ายมันจะเสียกับเครดิตตัวเราเอง
ใช่หมดระยะเวลาแล้วท่านไปยื่นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาธนาคารอาจจะไม่พิจารณารับก็ได้นะครับ
ค่ะ ประเด็นในเรื่องนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไหมคะว่าทุกธนาคารต้องมีนโยบายนี้ให้หากเกิดอุทกภัยขึ้นหรือว่ามันแล้วแต่ธนาคาร
ผมเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นนโยบายของธนาคารประเทศไทยน่าจะเป็นนโยบายของธนาคารแต่ละที่ที่สำรวจความเดือดร้อนของลูกค้าที่ตอนนี้เนี่ยรู้ว่าลูกค้าหลายรายเนี่ยประสบอุทกภัยก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือโดยโดยออกมาตรการต่างๆนะครับขึ้นมาขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็บอกว่าประชาชนใดก็ตามที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในการชำระสินเชื่อชำระหนี้เนี่ยก็ให้รีบติดต่อธนาคารเพื่อขอบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าวนะครับซึ่งธนาคารหลายแห่งก็ยินดีที่จะสนับสนุนท่านอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะจากเรื่องของปัญหาอุทกภัยที่เราสามารถไปแจ้งยังธนาคารเพื่อพักชำระหนี้ชั่วคราวได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมาถึงเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นคุณธริศบอกว่าไปออกบูธเรียกว่าออกนอกสถานที่กันถึงร้อยเอ็ดเลย
ครับครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะคำถามที่เจอมาจากคุณผู้ชมต่างๆ
ครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานเสวนามหกรรมเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทางอีสาน
ค่ะ
ก็มีประชาชนเข้ามานะครับเป็นผู้ประกอบการนะครับท้องถิ่นเรียก เอส เอ็ม อี ท้องถิ่นนะครับที่เข้ามาร่วมนะครับปรึกษาคลินิกกับ
ค่ะ
บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยนะครับ
ค่ะ
ช่วงบ่ายก็จะมีการเสวนานะครับก็จะมีผู้แทนของแบงก์ชาติมาเล่าให้ฟังถึงปัญหานะครับแล้วก็ภาพเศรษฐกิจของอีสานเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีทางเครดิตบูโรก็จะมาพูดถึงเรื่องการจัดเก็บข้อมูลข้อมูลเครดิตนะครับแล้วก็มีผู้แทนของบสยก็จะมาเล่าเรื่องการที่จะให้บสยเข้าไปค้ำเนี่ยท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับคราวนี้ก็มีนะครับลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เคยเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับเมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนนี้ยังไม่จ่ายนะครับก็กลัวว่าจะไปเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์กลัวว่าจะมีปัญหานะครับผมก็ถามว่าทำไมไม่ไปจ่ายเขาบอกตอนนั้นไม่มีเงินแต่ตอนนี้พอมีบ้างแล้วก็บอกอย่างนั้นท่านควรรีบติดต่อนะครับผู้ให้บริการบัตรเครดิตนั่นแหละถึงแม้จะเป็นสิบปีแล้วก็ตามเพื่อไปตกลงว่าจะขอจ่ายนะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนจะขอลดอย่างไรก็คุยกับเขานะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยชำระหนี้เป็นศูนย์และท่านก็สบายใจที่จะไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ได้นะครับไม่งั้นท่านก็จะกลัวกลัวกล้ากล้ากังวลเอ๊ะจะไปซื้อจะผ่านไม่ผ่านนะครับแล้วก็หนี้เดิมก็ยังไม่จ่ายนะครับ
อืมค่ะ
แล้วผมก็เชื่อว่าธนาคารหลายแห่งเนี่ยที่มีลูกค้าแบบนี้ก็ยินดีที่จะเจรจาและยอมลดหนี้ให้บางส่วนตามความเหมาะสม นะครับหรือรายหนึ่งก็พบว่า ทำธุรกิจในในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มีรถปิกอัพและผ่อนไม่ไหวนะครับก็ถูกยึดไป
ค่ะ
คราวนี้ก็จะไปขอสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ก็กลัวว่าเอ๊ะที่ไม่จ่ายค่ารถที่มีการขายทอดตลาดไปแล้วแล้วเกิดขาดทุนในบางส่วนนะครับถึงแม้ว่าผู้ให้เช่าซื้อยังไม่ติดต่อกลับมานะครับจะไปขอเงินกู้
ค่ะ
เอส เอ็ม อี จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าผู้ให้สินเชื่อก็ดูในระบบข้อมูลเครดิตเห็นว่า
ค่ะ
ท่านยังมีหนี้ส่วนขาดจากการขายขาดทุนรถยนต์ปิกอัพคันนั้นแล้วท่านก็จะมากู้เงินเพื่อทำธุรกิจ
อ๋อ
เอส เอ็ม อี เขาก็คงถามท่านว่าทำไมท่านยังไม่จ่ายไอ้หนี้ส่วนขาด
ของเก่าทำไมไม่จ่าย ค่ะ
ทุนของรถยนต์คันเดิมที่ท่านเคยไปเช่าซื้อมานะครับ
อ๋อค่ะตอนนี้นะคะมีสายจากทางบ้านค่ะคุณจิตรีค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ จะสอบถามนิดนึงอะค่ะ เกี่ยวกับถ้ากรณีที่เราไปเอ่อเป็นผู้ค้ำนะคะ ของเอ่อให้กับญาติอะค่ะ ที่เป็นเช่าซื้อรถยนต์
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของที่เป็นข้อมูลเราอะค่ะ จะอยู่ในของเครดิตบูโรด้วยหรือเปล่าคะ
ครับขอเรียนอย่างนี้ครับเครดิตบูโรเนี่ยจะจัดเก็บเฉพาะข้อมูลผู้ขอสินเชื่อเท่านั้นนะครับจะไม่จัดเก็บข้อมูลของผู้ค้ำประกันกรณีของท่านเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันรถยนต์นะครับ
ค่ะ
เครดิตบูโรจะไม่จัดเก็บข้อมูลผู้ค้ำประกันเลยนะครับเก็บเฉพาะผู้ขอสินเชื่อที่เป็นคู่สัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันนั้นเท่านั้นเองครับ
แล้วถ้ากรณีเขาเขาเอ่อในเรื่องของไม่สามารถผ่อนชำระได้อะค่ะ ผู้ผู้ที่กู้จะกระทบถึงในส่วนของผู้ค้ำ
คือในแง่สัญญาเช่าซื้อเนี่ยเมื่อผู้เช่าซื้อหรือผู้กู้เนี่ยเช่าซื้อรถยนต์คันนั้นชำระหนี้ไม่ได้เนี่ยในสัญญาก็บอกว่าเขาจะเรียกเอากับผู้ค้ำประกันได้ทั้งหมดนะครับเว้นแต่ว่าผู้ค้ำประกันจะพิสูจน์ได้ว่าผู้เช่าซื้อหรือลูกหนี้เนี่ยยังผ่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดผู้เช่าซื้อหรือผู้กู้เนี่ยผ่อนไม่ได้เขาก็เรียกเอากับผู้ค้ำประกันตามสัญญาเช่าซื้อนะครับมันเป็นเรื่องสัญญานะครับระหว่าง
ค่ะ
Finance กับตัวผู้ค้ำประกันนะครับจะไม่เกี่ยวกับเครดิตบูโรนะครับเครดิตบูโรเก็บเฉพาะข้อมูลผู้เช่าซื้อหรือผู้กู้เช่าซื้อรถยนต์นะครับไม่เก็บผู้ค้ำประกันเลยนะครับดังนั้นข้อมูลผู้ค้ำประกันเนี่ยจะไม่อยู่ในฐานข้อมูลเครดิตครับ
อืมค่ะคราวนี้ถ้าถ้าอยากเอ่ออยู่แถวปทุมอะค่ะ
ครับ
ถ้าอยากไปตรวจสอบข้อมูลของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้มั่นใจ อันนี้สามารถตรวจที่ไหนได้บ้างคะ
ที่ใกล้ปทุมก็จะเป็นที่ห้างเจเวนิวนะครับชั้นสี่นะครับอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับเปิดบริการทุกวัน
อ๋อ ในห้างนวนครใช่ไหมคะ
ครับอยู่หน้าห้างนวนครเลยครับเป็นห้างชื่อห้างเจเวนิวอย่าสับสนกับห้างเจเวนิวของทองหล่อนะครับอันนี้เป็นห้างเจเวนิวนะครับชั้นสี่หน้านิคม
อืม
อ๋อ
อุตสาหกรรมนวนครนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เคยมีการตรวจสอบข้อมูลเครดิตของตัวเองไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณจิตรีคะ ก่อนหน้านี้เคยมีการได้มีการตรวจสอบข้อมูลของตัวเองไหมคะ สุขภาพทางการเงิน
ฮัลโหลค่ะพอดีไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจิตรีคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับลอง
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปตรวจสอบดูนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องของสัญญาณนะคะ เมื่อสักครู่ที่ถามมาเป็นผู้ค้ำประกัน หลายกรณีที่เจอแบบนี้ค่ะ ที่โทรมาถามแล้วก็ปรึกษากับปัญหาว่า เอ๊ะ เป็นคนค้ำจะมีข้อมูลปรากฏไหม บางคนบอก อ่ะ ทำไมเป็นคนค้ำมีข้อมูลปรากฏ คือบางทีตัวเองเป็นผู้กู้ร่วมค่ะแต่ก็เข้าใจตัวเองเป็นคนค้ำมาโดยตลอดเลย
ใช่ ใช่คือคือตัวเองเนี่ยมีสองฐานะเป็นผู้ค้ำประกันด้วยเป็นผู้กู้ด้วยเช่นเป็นผู้กู้ทำบัตรเครดิตและไม่ชำระขณะเดียวกันเป็นผู้ค้ำในการไปค้ำประกันให้เพื่อนซื้อรถ
ค่ะ ค่ะ
มีสองฐานะคือผู้ขอสินเชื่อและผู้ค้ำดังนี้ข้อมูลท่านต้องอยู่แน่แต่ว่าอยู่ในฐานะผู้กู้
อืม
ไม่ใช่ฐานะผู้ค้ำแต่ถ้าเกิดท่านเป็นผู้ค้ำโดดๆเดี่ยวๆเลยเงี้ยไม่มีข้อมูล ในฐานข้อมูลเครดิตแน่นอนครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะ บางทีเวลาค้ำหรือว่ากู้บางทีอยากแนะนำอีกครั้งนะคะ เจอกันค่อนข้างบ่อยค่ะ ถามไปถามมาเวลาโทรเข้ามาปรึกษากันเอ๊ะ
คือบางครั้งเนี่ยผู้ถามจะเล่าไม่หมดจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นผู้ถือบัตรด้วยและไม่ชำระหรือเป็นผู้เช่าซื้อรถยนต์ของตัวเองคันหนึ่งแต่เป็นผู้ค้ำให้กับเพื่อนอีกคันหนึ่งนะครับถามว่าตัวเองถูกเก็บไหมต้องถามว่าเก็บนะผู้ค้ำหรือเป็นผู้ขอนะครับถ้าเป็นผู้ขอเก็บแน่นอนนะครับถ้าเป็นผู้ค้ำโดดๆเนี่ยไม่อยู่ในฐานข้อมูลครับ
ค่ะ อืม ค่ะ บางครั้งเจอแบบนี้ค่ะ ตัวเองเป็นกู้ร่วมด้วย
ครับ
กู้ซื้อร่วมเนี่ย
กู้ร่วมมีครับ
แล้วก็บางทีบอกว่าโทรมาปรึกษาตอนแรกบอกเป็นค้ำ
ครับ
คุยไปคุยมา เอ๊ะ ทำไมค้ำ แต่ทำไมข้อมูลปรากฏ ไปไปมามา
ครับ
อ๋อ
เป็นผู้กู้ร่วม
กู้ร่วมด้วย
เป็นคู่กู้ร่วมก็เป็นลูกหนี้ร่วมนะครับ
ลูกหนี้ร่วมด้วยนะคะ
ก็ถือเป็นคู่ขอสินเชื่อด้วยกันนะครับเก็บข้อมูลด้วยครับแบบนั้น
อยากแนะนำว่าเวลาจะเป็นผู้ค้ำหรือผู้กู้ร่วมอะไรก็ตามนะคะ อ่านเอกสารกันให้ดีๆแล้วก็เก็บสำเนาให้เรียบร้อยด้วย
ส่วนใหญ่ไม่อ่าน ส่วนใหญ่ไม่อ่านส่วนใหญ่ไม่เก็บ
เจอบ่อยไหมคะโทรเข้ามาปรึกษา
เจอบ่อยครับเขาบอกว่าตัวนี่ไม่สื่อให้อ่านนะครับแล้วก็ขี้เกียจอ่านมันอ่านไปก็แก้ไขไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่เวลาคุยกับลูกค้าลูกค้ามักจะบอกว่าไม่เคยอ่านฮะเซ็นอย่างเดียวนะครับแต่ตอนจะมีปัญหาเริ่มมาอ่านพออ่านแล้วตกใจกับข้อความที่เขียนไว้ค่อนข้างจะ
อืม ค่ะ
เคร่งครัดมากแต่ตอนเซ็นเนี่ยก่อนเซ็นไม่ได้อ่านนะครับก็แนะนำว่าก่อนเซ็นสัญญาใดก็ตามเนี่ยควรอ่านนะครับอ่านไม่เข้าใจก็ไปถามผู้รู้ก่อนนะครับหรือว่าไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับก่อนที่ไปติดต่อ
อืม
Finance หรือแบงค์นะครับเพราะถ้าไปติดต่อแบงค์หรือ Finance แล้วเนี่ยเหมือนตัวเองจะถูกบังคับว่าต้องรีบเซ็นนะครับเพื่อจะทำนิติกรรมสัญญานะครับแต่ว่าก่อนไปเนี่ยอยากให้ศึกษาสัญญามาตรฐานซึ่งสคบเขามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเช่าซื้อบัตรเครดิต
ค่ะ
ลองอ่านข้อความดูนะครับข้อความเหล่านี้เป็นข้อความมาตรฐานซึ่ง Finance หรือแบงค์เนี่ยต้องผ่านการตรวจของสคบอยู่แล้วให้ท่านอ่านก่อนว่าท่านรับได้ไหมนะครับรับไม่ได้ก็อย่าไปเซ็นนะครับ
อืม แล้วบางทีจะเจอแบบนี้ค่ะ เซ็นกับธนาคารบางทียังไม่น่ากลัวเท่ากับคนใกล้ตัวเอามาให้เซ็นนะคะ
ครับ
คือเซ็นกับธนาคารบางทีเขาจะย้ำให้เราอ่าน แต่บางทีคนใกล้ตัวมาอ่ะเซ็นเซ็นให้พี่หน่อย เซ็นเซ็นให้พี่หน่อย
จริงๆข้อความเยอะไม่น่ากลัวเท่ากับไม่มีข้อความเลย
อ่า
นะครับอันนี้อันตรายกว่านะครับที่ไปเซ็นเงินกู้แล้วก็ไม่มีข้อความเลย
ค่ะ เซ็นเอกสารเปล่าๆ เราไม่รู้ว่าเขาให้เราอยู่ในสถานะไหน
ครับ ใช่ใช่นะครับอันนี้น่ากลัวกว่า
อืมนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าถ้ามีปัญหาอยากโทรมาปรึกษาสอบถามกันนะคะ ศูนย์สอง สามสามแปด สามแปดสามเจ็ด ถึง เก้า ค่ะ พักสัก